จ้ะ
ครับน้ำตกแบบข้นๆเข้มๆครับผม
โอเค
ครับเนาะ
รออีกประมาณสัก แปดแปดคิว
อ๋อตะเบิงลูกค้าครับผมบ้านยังครับเนี่ยเพิ่น
อันนี้บ้านตรงกลางจ้ะ
ตรงกลางเนาะ
จ้ะ
ร้านยังครับ
ฮะ
ร้านยังครับร้านนี้
ร้านบ่ถ้าซื้ออะซื้อเป็นซื้อพ่อซื้อร้านพี่ชัย
พิชัย
พี่ชัยจ้ะ แต่
แม่ค้าเลยครับชื่อยังครับ
ฮะ แม่ค้าซื้อตาจ้ะ
ตา
จ้ะแต่ส่วนมากเขาเจ้าสิฮ้อเลอะเอิ้นร้านตาไหว้ก็พ่อใหญ่เตี้ย
ของครับผม
ตาไหว้ก็ยายเตี้ย
นี่บอกครับพ่อ เจ้าของร้านบอกครับเนี่ย พ่อตาบอกครับโอ้ผมแม่น ลูกสาวเพิ่นซื้อตา
ฝนฝนตกดูอยู่บ่ครับทางนี้มีหัวได้ฝน
มาครับมาเบิ่งบรรยากาศ
เติมเติมเติม
วันนี้กำลังออกไปเที่ยวใส่เอี่ยมมาอย่างเท่ครับผม เดี๋ยวมากินก๋วยเตี๋ยวก่อน
เหี่ยบเลย
จะไปตบปลาก็พี่เจิมครับผมเบิ่งบรรยากาศลูกค้ามันเยอะมากเลยครับผม อยากให้เบิ่งบรรยากาศ มากับลุงทักครับผม ถ้าไปจีบสาวนำอุ่นมื้อนี้เจอ
กำลังรอเลยล่ะ
โอ้ร้านใหญ่ตัวครับของมันเพียบเลย ลูกค้าเยอะครับผม
อ๋อเจ้า
นี่ครับอ่านกันนะวัดวัดยัง
วัดถ้ำภู ภู วะ ภูวา
เรียบร้อย เรียนตนครูภาษาไทยอย่างนี้
ภาวนาภาวนารามภาวนาภูวาภาวนา บอกก็เลยสงสัยว่าชื่อมันแปลก ภูวาภาวนาไหม
เออ นี่ครับ ทางเขาวัดธรรมแล้วครับผม ทางนี้ไปไสนี่ทางนี้
ทางไป อุดร
อุดรก็ได้บ่นี่
แม่นครับลัดเขาเขาสุดบ่เขาบ่ต้องเขากุมภาวะ
ครับตรงข้ามร้านลูกชิ้นครับผมแล้วก็มีร้านรถขายน้ำพร้อม
เขาลัด
มันร้อนอยู่เดะคือมัน
ยังไงบ่ลืม
ฮ้อนอยู่บ่
มันเปิดยาวเลยแหมเมื่อกี้อะเป็นเป็นชั่วโมงแล้วอะ
อ๋อครับ เออครับ
เออ ลัดคิวบ่ได้จ้าตามคิว
<laughs>
ยังไงผมก็ลืมสวด
แน่นอนครับผมลูกค้าขาประจำรัดคิว
ลัดคิวบ่ให้ลัดคิวจ้ะ
โอเคมาตรฐานครับผม
มาตรฐานมาก่อนก็ได้ก่อนมาหลังก็ได้หลัง
แต่บ่แต่เบิ่งจากลูกค้ารถ
ครับ ขายต้มเส้นบ่พอบ่พอ
เออ
โอ้มีต้มเส้นด้วยนะครับผมถ้วยบาทครับต้มเส้น
ต้มเส้นยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าบาทนะครับผม
ก๋วยเตี๋ยวสามสิบ
ยี่สิบห้ากับสามสิบผมมีตีนไก่เปื่อยๆด้วย กับขนมมันนี่ผมพูดคุยผงๆครับผมแซ่บเลยครับ
เมื่อนั้นที่ขายอยู่สามหมอหรือเปล่าจ้ะ
งานครับ
แม่นบ่
งานครับ
อยู่ตรงไก่ย่างแม่นบ่
ครับ เข้าไปเบิ่งไหมครับผม
อ่ะ ไปเบิ่งเพจหยังจ้ะ
<laughs> Luk Esan เล่นกินเที่ยวทั้ง YouTube ทั้งเพจ
เอาเหรอ
ครับ
อิหยังก่อนนะชื่อว่าหยังนะ
Luk Esan
Luk Esan
ครับ
อันนี้ไปต่อทางไหนจ้ะ
เขื่อนน้ำอูนครับผม
เขื่อนน้ำอูนอ๋อทางคุณ
ไปตั้งที่กัน งานครับ
ทางสกลเหรอ
ครับ เลยแวะซิมก๋วยเตี๋ยวร้านใหม่ๆนะครับแล้วเจอร้านที่แบบน่าจะสุดยอดเลยผมว่า
บ่สุดยอดดอก
แซ่บแน่นอน
บ่แซ่บดอกเนื้อบ่พอ
เอาลองเบิ่งครับผม
จ้ะ
ใกล้สิเบิดแล้วครับผม
จ้ะลวกใหม่ๆ
แซ่บแน่นอน
สดเลย ก็ต้องลองชิมจ้ะ
ครับ
บ่รู้ว่าแซ่บบ่
ลูกชิ้นใช้ลูกชิ้นหยังครับผม
บางคน ลูกชิ้นเป็นลูกชิ้นหมู
เป็นหมู
ใช่เป็นลูกชิ้นหมู
หัวยักบาทอะครับลืมถามราคามัน
สามสี
สามสิบบาทโอ้โหเยอะมากครับผม
อืม
เจียวหอมๆอันนี้เขาเอิ้นหยังครับเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่ากุ้ยช่ายดองบ่
กุ้ยช่ายดอง
น่าจะใช่
ครับ
เพราะปกติบ่บ่ได้ขายปกติแม่จะเป็นคนขาย
ไปใส่แล้วครับแม่มัน
แม่นอน
นอน
มื้อนี้แม่นอน แม่นอนอันนี้ใส่อะไรเนาะโอเคเอาเอาน้ำข้นๆแม่นบ่
ใช่แล้วครับ น้ำข้นๆครับผม
น้ำน้ำบ่เยอะว่ะจ้ะ
แม่นครับ พอครับเอาเลยครับเอาเลยเอาเลย อืม ตามด้วยลูกชิ้นครับผม นี่นะครับพอดีงามเลย
น้ำแค่นี้พอเนาะ
แซ่บมากครับอาทิตย์นี้เดี๋ยวไปซิมกันครับผม
โอเคเรียบร้อยได้แล้วจ้ะ
ครับผมสวัสดีครับผม มาครับ
สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ
ชิมน้ำซุปแบบยังไม่ต้องปรุงแต่ต้องเอาอันนี้ออกก่อนใส่ถังขยะ
ใส่ซีอิ๊ว
อืมอันนี้เป็นเส้นเล็กครับผมของทักมีเหลือง เดี๋ยวลองมึงครับผมนัวขนาดไหน
อันดับปรุง
ชิมน้ำซุปธรรมศาสตร์ก่อนไหมยังปรุงถือ ถั่วเยอะๆกระเทียมเจียวเยอะๆสุดยอดอยู่แล้ว
ลองเบิ่ง ฉีกช้างฉีกกันน้ำเผ็ดอยู่
อืม ทานครับผมแซ่บมากเลย
พ่อกำลังนะ
มากทีละ อ่ะจานใหญ่ๆ พริกเผ็ดปะ ไอ้ทักลองยาก่อน
บ่น่าจะเผ็ดดอกอ้ายเบิ่งจากสีแล้วเบ้ย
<laughs> เอาซอนไหมไม่ไอ้เนี่ยมาโลดซอนผู้ใดก็ได้
แล้วที่ซ่อนกลางบ่
เออ เบิ่งจากสีแล้ว เผ็ดบ่ครับพริกไหมค่ะ
อืมบ่
พริกเผ็ดด้วยถือว่า
บ่ค่อยเผ็ดปานใดมั้ง
เผ็ดมาได้บ่ครับ
บ่รู้จ้ะ
มันจวดเลยนะ
เหมือนแม่ค้ากิน
<laughs> เอาสันพริก ครึ่งซ้อนครับผมสัน เสียไหมค่ะ โอ้โห ของชอบครับนี่สุดยอดเลย น้ำเปล่ามีป่ะครับ ตัวที่ใส่นั้นมาใส่โซ่กันนะ
โอ้ยผมใส่ไปแล้วแต่มันสีมันดำบ่ยังน่ะ
มาโซ่แน่นั่น
ใส่อีกก็ได้
เออ
เพราะว่ามันเพิ่มอรรถรสในการกินเนาะ
ดี
มันเฮ็ดให้น้ำข้น
บอก เอาสีเอาสีแต่อันนี้เอาแดงครับผมผม
ซีอิ๊วนี่ครับน้ำปลา เดี๋ยวให้เลย ครับ
เส้นเล็กบ่พ่อ
เดี๋ยวบ้านดงกลางครับผมแม่ค้าอัธยาศัยดีมากเลยต้องขอบคุณที่ให้ความร่วมมือถ่ายคลิปดีมากเลยแม่ค้า
เส้นเล็กมันเนาะ
บ่ต้องบ่
บอหนูถามว่าเส้นเล็กมันบ่
บ่คือกินเลยนะผมบ่ต้องชิมเลยนะ
บอก อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใหญ่เครื่องปรุงครับต้องต้องกินคำหนึ่งสองคำก่อนถึงหูมันแซ่บขนาดไหน
หืมหอม
อ่ะ อีกหน่อย
สองร้อย
เยอะอีกหน่อย ซีซาดดีอยู่แต่กับว่าเผ็ดปานใดคือไม่ขาว่าผมแต่ว่า แซ่บมาก เดี๋ยวผ่านไปผ่านมาแวะซิมครับผม บ้านดงกลางครับ ทางไปว่าทิศพังโคนสกลนคร
สบานฝ่าวพันเล่นมา
ไว้บ้านนี่เป็นของอุดรครับผม มันเป็นอำเภอวังสามหมอครับแม่ค้า
แม่นแม่น
วังสามหมอครับผม อืมครับผม แซ่บมาก
เส้นเล็ก เนาะ จ้ะ น้ำปลา จ้ะข้างหลัง
เส้นได้เยอะครับผม แข็งกับผักเลย
พ่อปรุงไปเลยแมันบ่
โอ้ผมก็นานแล้วเนาะเพราะว่ามีเหลียงกินง่าย
กินง่ายขึ้นได้หน่อย
บอกมันเร็วดิเพราะจำกันกับเส้นมาม่าเส้นมาม่า
เส้นแซ่บครับผมปริมาณก็ประมาณนั้นแหละ
อันเส้นเล็กนี่มันจะเก็บความร้อนได้ดน อันมาโอ้โหอย่าว่าได้ว่าบ่ร้อน
ร้อนมาก
นั่น เส้นเล็กนี่เก็บความร้อนไว้ดนอันจังสิเอาขึ้นมาจังสิบ่ต้องเป่ายาก
ไปท่วงหมอเพิ่นว่าหมอเพิ่นบ่ฮ้อนโอ้โหคนฮ้อนเลย
อืม
จิ้มน้ำ ถือว่าแซ่บมากเลยครับร้านนี้ฝีมืออยู่ สามสิบบาท เยอะมาก เอาขวด
ไอ้ลูกชิ้นมา
ก็ละ
มันไม่ค่อยมากินลูกชิ้น
ค่อยบ่ผัก บ่จักกินผักกินหญ้าแต่ทาง
โอ้ยเนียน
ปลูกเองบ่
ครับผม
ปลูกเองก็บ่กินได้อยู่ แต่มันปลูกใส่หยังดูๆเอา
ต้องต้อง
หึเฮ็ดกับข้าวใส่เมนูหยังคันปลูก
หดหดน้ำดูดูบอกนวลปัว นวลปลูกผักเห็นในในงามผม
อย่าว่าได้เป็นใบเป็นแสกเป็นแสก
ก็ที่ยังอยู่สวนไหน ประกาศดอกใช่ไหม
อืม
ผักสวนครัว
ว่าแม่นโหระพาได้ไหม ปลูกไว้บ้านใส่อิหยังเฮ็ดหยังกิน
หัวละผ้ามา
เออ
ไปใช้สมไก่ หัวละผ้าเป็นแสบ
อืม แซ่บมาก น้ำตกต้องเส้นเล็กครับผมเข้มข้นดี บาครับ เหลือเยอะมากอิ่มแล้วมันมีเลยสุดยอด
ยิ้มเลยสามสิบบาท
อืม น้ำซุปดีครับผม แต่บ้านๆแต่ว่าคุณภาพดี อืม เบิ่งเครื่องคุณ แซ่บมากเลยเผ็ดถั่วมันๆแบบ
มันบ่สวยนู้นเลยลืมเบิ่ง
บ่ ถึงหัวไชเท้าเมื่อกี้แซ่บมากเลย
แต่หน้าลูกชิ้นนะ ลูกชิ้นสามลูกนะ
บ่กินลูกชิ้นไปเลย
อืม
ก็ดีครับ
อืม
มา
หลายหลายคลิปแล้วเขาเบิ่งผมกินก๋วยเตี๋ยวนู้ผมจะบ่ค่อยกินลูกชิ้น
เป็นหยัง เป็นเนื้อ
เฮียนเฮ็ดลูกชิ้นขาย
บ่ แน่นอน
มันแรงพันคือเหรอ แรงพันบานเท่าคือว่ะ สงสัยเนาะ
แซ่บมากผม
คำสุดท้ายก็คือ ชนะไอ้นู้นเด้นี่เบิดคำนี้คำสุดท้ายนี่คำนี้ใหญ่เลย
อืม
อือหือ อือหือ เป็นปาก
ได้หลายบ่
ครับ
หลายดีครับผม สุดยอดเลยรสชาติแซ่บเปล่า ว่าบ่แซ่บบ่ได้แม่ค้าอยู่ไกลครับผมยังไม่ให้ <laughs> หยอกหยอกครับผม อยากเลย ซุปเพิ่นผ่านเลย ส่วนเฮ็ดแดงสินี่บ่ธรรมดาครับน้ำซุปแบบนี้
มากินเลยกับสูง
พอแล้วติดใจแล้วส่ำนี้แหละครับเดินทางต่อ เราเบิ่งคลิปเที่ยวแบบย่อมๆหาอ้ายซ้ายหัก ไปครับผมครับ